ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ เจาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า และ ศูนย์เก้า ชุด สาม ตัว ห้าศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งศูนย์เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ